ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนได้เข้ามาอยู่ในช่องnhamnoey PK อีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยมาถึงแล้วค่ะทุกคนไม่คิดเลยว่าวันนี้เนี่ยจะได้มาถ่ายคลิปนี้ เพราะคิดว่าน่าจะนานกว่านี้ เพราะว่าวันนี้นะคะทุกคนเนยจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะเข็มเอ่อมันเริ่มเข้าไทยแล้วเนาะทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นาอะไรเงี้ยทุกคน ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลใกล้บ้านเนยทุกคนมีจำนวนจำกัดคือวันละสองร้อยคนต่อวันอะไรเงี้ย คือตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาจะ สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วอะโรงโรงพยาบาลประกาศมาว่าไฟเซอร์ไฟเซอร์ก็คือไฟเซอร์เข็มหนึ่งเข็มสองอะไรเงี้ย เอ้ยไม่ใช่สิไฟเซอร์เข็มแรกเนาะทุกคนก็คือ จะเริ่มให้ลงทะเบียน walk in เข้าไปฉีดเนี่ยบ่ายหนึ่งแต่ว่าเนยเนี่ยความกลัวไม่ได้เป็นหนึ่งในสองร้อยเดี๋ยวเนยจะไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งเลย ก็คือไปนั่งดูนงดูหนังไปนั่งลงนั่งเล่นอยู่แถวนั้นแหละเผื่อเขาแบบประกงประกาศอะไรเราจะได้เข้าไปทันอะไรเงี้ยเนาะทุกคน เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐอ่ะมันก็ไม่แน่นอนคนอาจจะเยอะมากๆก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะถึงแม้ว่าคนจะฉีดไปเยอะแล้วก็ตามอะไรเงี้ยเอาจริงๆอ่ะ เนยก็อยากให้ทุกๆคนอ่ะได้ฉีดแบบ ไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรอย่างงี้นะทุกคนคือตอนนี้เพื่อนเนยหรือว่าใครหลายๆคนก็ฉีดเข็มสองเข็มสามกันแล้วซึ่งแบบเป็นสูตรไขว้บ้างอะไรบ้างซึ่งแบบเออเนยรู้ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากฉีดหรอกแต่ว่าเขาก็ต้องไปทำธุระต่างจังหวัดเขาก็ต้องทำงานใช่ปะเออซึ่งแบบ ก็แอบเสียดายมากๆแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ฉีดตอนนี้ก็คือแบบว่าเนาะก็หาข้อมูลดูเพราะว่าตอนนี้ไฟเซอร์โมเดอร์นาเริ่มมาแล้วตอนแรกอะมาตอนแรกอะอยู่ในเมืองก่อน ตอนแรกอะอยู่ในเมืองโคราชก่อนอยู่ในเซ็นทรัลก็คือวันละ สองพัน สามพัน คนต่อวันไฟเซอร์อะไรเงี้ยทุกคนแล้วตอนนี้คือเข้ามาบ้านเนยแล้วสองร้อยคนต่อวันซึ่งวันนี้เนยจะต้องเป็นหนึ่งในสองร้อยคนให้ได้นะคะเดี๋ยววันนี้เนยจะมาบอกกันว่าหลังจากฉีดแล้วเนี่ยผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมงจะเป็นยังไงจนกว่าเนยจะนอนเลยว่าอาการมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนจะไปทุกคนเมื่อวานนี้เนยอัด YouTube อัดวิดีโอแล้วแต่ว่า เอ่อเมื่อวานเนี่ยของเนี่ยมาส่งไม่ทันของมาส่งตอนเย็นซึ่งเนยปิดคลิปไปแล้วเนยก็ไม่อยากมาถ่ายใหม่นะคะทุกคนเนยเลยมาถ่ายวันนี้เนาะก็คือเป็น giveaway ของน้องตูนะคะทุกคนอันสุดท้ายที่เนยไปตามหามาถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนั้นแล้วหรือว่าคลิปนี้อาจจะลงก่อนยังไงไม่รู้นะคะทุกคนก็คือนี่เลยคืออันเนี้ยอยากให้ดูมากๆอันเนี้ยโคตรน่ารักทุกคนก็จะมีนี่นะคะทุกคนสเปรย์แอลกอฮอล์ซึ่งเสียใจและเสียดายมากๆเพราะว่าตอนน้องมาน่ะอากาศมันร้อนในซองอะร้อนมากๆแอลกอฮอล์คือร้อนมากๆมันก็เลยเหมือนลอกหน้าน้องออกติดกับแผ่นอันเนี้ยทุกคนเออแบบเสียดายมากๆโอ้ยแล้วทำไมวันเนี้ยรถเยอะจัง โอ้ยบ้านเนยอ่ะทุกคนมันติดถนนไงก็เลยแบบรถเยอะนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงน่ารักไหมน่ารักมากเขียนว่า Happy Birthday ตูต้นตะวันใช่ปะ เออต้นตะวันเดย์ <laughs> ตูต้นตะวัน นี่นะคะทุกคนส่วนเนี้ยเป็นแบบเหมือน ไอ ดี card แผ่นเล็กๆน่ารักมากคือเนยไม่ได้อยากแกะนะคะทุกคน อันนี้จะเขียนว่า Happy Birthday ต้น Happy ต้นตะวัน Day แล้วก็ลูกพี่ตูอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะอะไรเงี้ยน่ารักมากทุกคนแบบ คือเนยอ่ะคิดว่าเนยอ่ะอยากจะเก็บพวก give away ไปเยอะๆเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นแล้ววันหนึ่งอ่ะถ้าเกิดมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเนยจะทำห้องห้องนึงที่เอาไว้แบบดูหนังฟังเพลงแล้วก็เหมือนเก็บอะไรพวกนี้ไว้ในห้องนั้นเนี่ยได้ความคิดเนยอยากได้แบบนั้นเนยก็เลยรู้สึกว่าเนยไม่อยากแกะติดห้องตอนนี้อยากจะเก็บสะสมไว้ไปเรื่อยๆเผื่อแบบวันนึงเรามีบ้านเนาะจะได้แบบ เฮ้ย moment นั้นมันจะได้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบแค่แค่นั่งดูอ่ะก็ happy แล้วอ่ะถ้าคิดดูคิดดูดีถ้าเกิดวันนั้นเรามีบ้านแล้วเราแบบเอาไปติดที่บ้านเราอะไรเงี้ยโอ้มัน happy โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเนยไปเตรียมตัวนู่นนี่นั่นนู่นเตรียมบัตรประชาชนบัตรประชาชนอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลแต่ว่าเนยอาจจะไม่ได้ <laughs> เสียงรถอีกแล้ว เนยอาจจะไม่ได้ถ่ายบรรยากาศอะไรให้ทุกคนดูเยอะแยะนะคะจะถ่ายมาเท่าที่ถ่ายได้นะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า เพราะว่าคนเนี่ยอาจจะเยอะอะไรเงี้ยก็เกรงใจคนอื่นด้วยเนาะแบบว่าไม่อยากถ่ายติดคนอื่นเนาะไม่อยากถ่ายติดหน้าคนอื่นอะไรเงี้ยก็คือเกรงใจเขานะคะ แต่เสียงรถวันนี้บ้านเนยคือเยอะมากจริงโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลนะคะทุกคนไปเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆ ดูหน้าตัวเองค่ะ ไปได้ถือไปได้ ไม่เจ็บดอกก็ดูคนอื่นเขาเขานั่งนิ่งจน
โอ้ ตั้งสติก่อนไม่ลองหรอก
อืม
พี่เนยจะถ่าย
ฮะ
จะถ่ายทำไม
จะถ่ายตัวเองจะถ่ายตัวเอง
ไม่ใช่
เองอะไรชี้พร้อมๆกันนั่นแหละ เห็นไหมไม่เจ็บหรอก หนาแป๊บเดียวเองบ่ถึงสองวิจึกเดียวแป๊บเดียว
นรงค์ นรงค์
รายชื่อต่อไปนี้คือคนที่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งเท่านั้นนะคะ รายชื่อหกท่านต่อไปนี้ฉีดวัคซีนไฟ
ทุกคนเนยกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะเพิ่งแบบว่าฉีดไม่ใช่เพิ่งสิฉีดวัคซีนเสร็จมาแบบว่าจะสองชั่วโมงแล้วนะคะนี่เลยอันนี้คือเพิ่งไปฉีดมาเนยฉีดตั้งแต่ประมาณบ่ายสองสิบแปดนาทีตอนนี้ที่เนยอัดอยู่นะคะทุกคนคือสี่โมงเย็นแล้วนะคะซึ่งแบบว่า เกือบจะสองชั่วโมงแล้วนะตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคือเนยอะฉีดไฟเซอร์เข็มแรกนะคะทุกคน คือ เนยเนี่ยบังเอิญไปเจอทวิตทวิตนึงคือเขาทวิตว่าแบบใครที่แบบว่าฉีดวัคซีนมาแต่เขาแต่เนยจำไม่ได้ว่าวัคซีนอะไรแล้วเนยไม่แน่ใจว่าเนยแคปรูปไว้หรือเปล่านะทุกคน เอ่อถ้าเกิดฉีดวัคซีนมาให้แบบว่าพยายามใช้แขนข้างที่ฉีดบ้างคือแบบไม่ใช่ให้มันอยู่นิ่งๆอ่ะทุกคนคือหยิบนู่นหยิบนี่ยกแขนขึ้นยกแขนลงอะไรเงี้ยเนยก็คือทำช่วงระหว่างที่ว่าเนยฉีดเสร็จแล้วสามสิบนาทีเราจะต้องรอดูอาการอะไรเงี้ยแล้วก็รอใบนัดนะคะทุกคนเออเนยเนี่ยหมอนัดอีกทีนะคะวันที่ยี่สิบแปดนะคะทุกคนนี่เลย อยากอวดมากคือ happy มากกับการได้ฉีดไฟเซอร์นะคะเพราะเป็นสิ่งที่รอคอยมาหลายเดือนมากๆทุกคนตอนนี้เนี่ยสองชั่วโมงแล้วยังไม่มีอาการอะไรแต่ว่าถามว่าปวดแขนไหมสองชั่วโมงแรกเนยเนี่ยยังไม่ปวดแขนนะทุกคนเนี่ยก็ยังยกได้ปกติอ่ะ คือแบบเนยก็พยายามแบบยกเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนแบบถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆอ่ะเหมือนตัววัคซีนอ่ะมันจะอยู่ที่เดิมมันไม่กระจายอะไรเงี้ยทุกคนแล้วถ้าเกิดเราขยับบ้างเนี่ยให้มันกระจายมันก็จะไม่ปวดแขนมากอะไรเงี้ยเนยก็พยายามแบบขยับจับนู่นจับนี่ทำปกติเหมือนเราไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรหนักๆนึกออกปะนั่นแหละทุกคนเดี๋ยว มาดูกันว่า เอ่อหลังจากเนี้ยไปอีกแบบ สามสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงหรือก่อนนอนเนี่ยจะอาการจะเป็นยังไงเนยจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังจนถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็มาอัปเดตเรื่อยๆอันนี้ก็คือแบบว่าสองชั่วโมงผ่านไปตั้งแต่บ่ายสองสิบแปดนาทีจนถึงสี่โมงเย็นตอนนี้นะคะทุกคนก็คือ ยังปกตินะเสียงรถอีกแล้วไม่ว่าจะอัดตอนเช้าหรือตอนเย็นก็เสียงรถอีกแล้วนี่ก็ตอนนี้ก็คือยังปกติเดี๋ยวเนยจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคนก็แบบว่าเผื่อใครแบบกลัวคงกลัวเข็มหรือว่ายังกลัววัคซีนอยู่อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าก็เอาก็เอาไปเลือกตัวที่เราสบายใจเนาะทุกคนถ้าเกิดเรายังไม่สบายใจก็รอก่อนก็ได้อะไรนู่นนี่นั่นนะคะ แต่นี่คือแบบเอ้าเยอะ ยังอาการดีอยู่ยังไม่ปวดแขนแต่เดี๋ยวมารอดูอีกแบบว่า สามสี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงก่อนนอนหรือว่าพรุ่งนี้อาการจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเนยมาอัปเดตให้ฟังนะจ๊ะมาอัปเดตเรื่อยๆเออทุกคนระหว่างที่แบบตอนนี้อาการเนยยังดีอยู่ยังไม่ปวดแขนยังไม่เป็นไข้ยังไม่อะไรนะคะเดี๋ยวเนี่ยเนยจะไปล้างซองเนโกะแล้วโอ๊ยได้ฉีดวัคซีนแล้วฉันจะส่งซองเนโกะแน่นอนค่ะได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะก็คือไปล้างซองเนโกะกันดีกว่าทุกคน อันนี้คือซองเนโกะที่เนยล้างไปบางส่วนแล้วนะคะทุกคนส่วนอันนี้คือส่วนที่ยังไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาล้างกันวันนี้เย้ นี่ก็ยังมีอีก <laughs> วางไปทั่ว มาล้างซองกันค่ะทุกคน ทุกคนล้างอันนั้นน่ะไม่สะใจใช้อันนี้เลยจ้ะ รวดเร็วกว่า ทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สองทุ่มแล้วนะคะก็คือแบบว่า ตอนเนี้ย อาการอีกอาการหนึ่งก็คือเริ่มเมื่อยแล้วนะคะทุกคนแต่เนยเนี่ยยังไม่ปวดนะ แค่เมื่อยเมื่อยแบบเมื่อยเมื่อยแบบว่าอยาก นอนทับแขนตัวเองอยากบีบ มันเมื่อยแบบนั้นนะทุกคนแต่เนยยังไม่ออกอาการปวดนะ เออน่าจะปวดคืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเนยจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะคือ รู้สึกว่าแบบเมื่อยคือถ้าเกิดอยู่เฉยๆอะเมื่อยพอแบบอยู่เฉยๆแบบทิ้งแขนนี้ไว้แบบว่า ไม่ทำอะไรเลยประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยพอยกแขนก็คือแบบเมื่อยมากเนยจะต้องแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือทำอะไรก็ได้ไม่ให้แขนอยู่เฉยๆอะ คือมันเมื่อยมากๆอะทุกคน แต่พรุ่งนี้น่าจะปวด อืมเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าอาการเนยจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเออจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวขอไปหาขนมกินก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไปอาบน้ำนอน เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ หลังจากที่แบบว่า เอ่อ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไป เออ เดี๋ยวเนยอัปเดตจนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยละกันนะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเนยเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน จริงๆ ตอนนี้ที่เนยรู้สึกเมื่อยตอนสองทุ่มเนี่ยเนยฉีดตั้งแต่บ่ายสองเนาะ นี่เลย หกชั่วโมงผ่านไปเนยก็แค่รู้สึกเมื่อยอยู่เลย แต่บางคนอาจจะปวดนะ แต่เนยคือยังเมื่อยอยู่เลยอะทุกคน แค่เมื่อยเอง ไม่ปวด ไม่อะไร อืม ตามนั้น เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ Good morning ค่ะทุกคน ก็วันนี้คือวันที่สองที่เนยแบบว่าไปฉีดวัคซีนมา เนยฉีดวัคซีนเมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายสอง ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะคะทุกคน อาการก็คือเมื่อยและหนักแขนขึ้น แต่เนยไม่ได้ปวดนะ ทุกคนเข้าใจคำว่าเมื่อยใช่ไหม มันจะเมื่อยแล้วก็แบบเนี่ยมันอาจจะยกแขนไม่สุด เพราะว่าแบบมันหนักแขนอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เนยไม่ปวดนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือว่าแบบที่เนยอ่านมามันจะจริงที่ว่าแบบเออให้พยายามขยับแขนบ้าง แบบหยิบนู่นหยิบนี่ออกแรงเบาๆอะไรเงี้ย เพื่อให้แบบว่าตัววัคซีนมันกระจายไม่ให้มันไปอยู่ที่เดิมถ้าเกิดเราอยู่นิ่งอะไรเงี้ย เนยก็ทำแบบเนี้ยแบบ เออทำตลอดเลยหยิบนู่นหยิบนี่หยิบนั่นทำนู่นทำนี่ทำเหมือนปกติเลยทุกคนแค่ไม่ได้ยกของหนักอะไรเงี้ย คือมันก็จะหนักแขน อาจจะไปข้างหลังได้ไม่เยอะอะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวเนยนะทุกคน ก็คือประมาณนี้ค่ะ ไม่เป็นอะไรเลย ไม่ได้ปวดหัวตัวร้อน แต่ว่าเข็มสองอะไม่แน่ แต่เข็มเนี้ยคือ แค่ไม่เมื่อย หนักแขน อืม เหมือนอารมณ์แบบ ไม่เหมือนอะออกกำลังกายก็ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> ออกกำลังกายมันจะเจ็บกล้ามเนื้อไง แต่นี้คือมันหนักแขน มันเมื่อย มันแบบ ยืดไม่สุด อืม เวลายืดมันจะยืดไม่สุดอะไรเงี้ยทุกคน โอเค ก็คือเนยจะรีวิวแค่นี้นะคะทุกคน เออ คงไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรอก เพราะว่าวันนี้อาการมันก็น่าจะแค่นี้แหละทุกคน แล้วพรุ่งนี้เนยคิดว่าก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วอะไรเงี้ย โอเค สำหรับใครที่แบบว่าเออชอบคลิปนี้ก็เนยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ วันนี้เนยก็ไปแล้วมารีวิวแค่นี้ก็เพื่อเป็นการตัดสินใจให้ใครที่กำลังลังเลในการฉีดวัคซีน หรือว่าเอ่อยังกลัวเข็มนู่นนี่นั่นกลัวอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือเนยอยากจะบอกเลยตอนนี้มันมีไฟเซอร์โมเดอร์นามันเริ่มเข้ามาแล้ว ก็คือแบบว่าถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาก็ไปฉีดกันนะคะทุกคน เออ นั่นแหละ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ ตอนนี้คือเนยจะลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย